อัสละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนี่คือ troll face Quest Unlock นั่นเอง พบกันอีกแล้วกับเช้าวันสดใสวันนี้ ขอโทษที่หายกันไปนานเพราะเอิญว่าเป็นหวัดพอเป็นหวัดก็เป็นเสลดจากนั้นจะหายแล้วครับ นี่หายแล้วไม่เป็นเสลดแล้ว โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ อืมด่านนี้คุ้นเคย นี่ มากินกันถั่วมันทุกเม็ดทุย อืมเหมียว ผมจะ เอ้ย ผมจะพยายามเก็บไอ้พวกแมวกับกุญแจนี่ให้ได้ เนี่ย ไอ้ตรงนี้ที่ผมขีดอยู่เนี่ย แต่ไม่รู้หรอกมันทำอะไรได้ ปาบ เฮ้ยทำไมมันจอไม่แตกวะ เปลี่ยนจอสว่านหน่อยสิปา แตกเออปาก ช่วยด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรบางอย่าง นี่กุญแจ นี่ไปเลย จัดการ สู่ความหวังไกลโพ้น สวัสดีครับคุณป้า ผมทำงานหาเงินอยู่ อย่ามาร้องเพลงกันหนูเถอะนี่ อืมฝรั่งเปิดหมวก ไอ้บ้าเอ้ย อืมเหมียว ผมจะตรวจหาตัวเลข ตรวจหาระเบิดนะครับ ระเบิดแบบ จุดที่ไม่มีระเบิดอะผมว่าอันนี้แน่เลยเพราะมันใหญ่กว่าอันไหน เฮ้ย อ๋อ อยู่ตรงนู้น เฮ้ย หรือว่าจะเป็น นั่นไง อืม ผมให้ยานี้ให้แก่คุณ คุณจงกินมันซะมันคือยาที่มีอิทธิฤทธิ์สูงมาก อืม ผมขอยาสีฟ้า เงี้ยว มันเหมือนไวยาก้า เออตายแป๊บ งั้นผมขอยาสีแดง ผมอยากเป็นเลดแลนเทิร์นยำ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  เออ เจ้า เฮ้ย เฮ้ยยาผม จ่ายเงินดิ หวัดดีเหมียว เจอทุกด่านนี้เนาะ ฟาเดนาว เด็ก เฮ้ยโย บางด้านที่ผมไม่คุ้นเคย ผมก็เสือกแม่งรู้ทุกอย่างเลย กุญแจอย่าเนียน กรึ สวัสดีครับ จะรับอะไรดีครับ ช่วงบ่ายสองนี้ เฮ้สามทุ่มแล้ว คุย เฮ้ นี่มันบ่ายสอง อืม จะตัดมัน กูเกลียดหน้าไอ้ส้นตีนนี่ ตัด เอ้ย เอ๊ะ ตาย หรือว่า ไป หัวเราะแบบชาวเกียน กุญแจย่าเนียน <laughs> ตะกแตนยักษ์ ไม่ มันตัวอะไรเนี่ยอ้าวดับ อะไรวะเล่นมั่วๆเสือก นู่น ฮ่ากุญแจเฮ้ยเอ้าอุตส่าห์ไปทำกุญแจมา โอ้ยด่านนี้มึงเคยตึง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 แตก ไอ้ลูกโป่งเกียน ชิกะดื่มปัง ผมจะถ่ายแค่สิบห้านาทีนะคะเพราะในโทรศัพท์มันถ่ายได้แค่สิบห้านาที นี่กุญแจอย่าเนียน แปะตาเมียว อู้ด่านนี้ ไอ้นาหัวเกรียน <laughs> หัวเราะแบบชาวเกรียนเป็นแม่ <laughs> เกมเกรียนก็ต้องหัวเราะแบบชาวเกรียน นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันไม่ผ่านอ่ะแต่ผมจะทำให้มันผ่านเนี่ย มันให้หาสิบหน้าใช่ไหม หน้าที่สิบมันไม่มีใช่ปะ ผมเฉลยนะอยู่นี่ไง เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อืม ต้องง้าง กูปาละ เฮ้ยปาก้อนหินระวังหน่อยสิปาหาอะไรวะ กุญแจ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย มีปิดท่อได้ป่าวะ เฮ้ยต้องเสียงอะ ช่วยด้วยอ้าว แล้วมึงจะทำหน้ากลัวหาอะไรวะ Jumping Jack Jumping Jack ไม่ต้องจำเลย เฮ้อ หืมไอ้ด่านนี้ไง ด่านกวนประสาทที่ผมเคยเล่นมาก่อน เนี่ยท่านผู้ชมคงจะแปลกใจนะครับว่ามันกวนประสาทยังไงอะพอผมถึงเก้าสิบแปดนะพอผมกดเก้าสิบเก้าอะ ตุ่มสีเขียวตรงเนี้ยมันจะกลายมาอยู่ตรงตุ่มสีแดงตรงเนี้ย มันกวนประสาทอะดูนะครับ เนี่ย เออผมเคยกดผิดไปครั้งหนึ่ง เบอร์สิบสาม จ้ามเจอเอ้ยเฮ้ยเจอ เออมาตาบอด <laughs> แต่คนตาไม่บอด นี่ฉันคือบุรุษผู้แข่งกระทิงกูจะขวิดมึงอืม อ้าว นี่รำคาญโว้ยรำคาญ กูคือกระทิงหน้าแดงหน้าแดงพองหน้าม่วง อยู่ แอะ โยโยโย ไปเลยอันนั้นซีปูนาโรเตปุสโตเอาอะไรวะ เอะ โอ้โหห้าน้ำเงินมันอย่างจะ เอ้ยเจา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  เฮ้ย เออแล้วซิปนี่คืออะไรวะ ฟักเซ อู้ด่านนี้ปอบปอบปอบแปลบ อู้กุญแจ ขอบคุณครับผมจะเอาไปปิ้นให้คุณนะครับ นี่เอาไปใส่เครื่องบดกระดาษแน่ไม่อุตส่าห์ได้รับรางวัลออสการ์ เออ ผมจะไปตัวนะครับ ไอ้เหี้ยผิดเครื่องเฮ้ได้รับรางวัลฟรี กูปาละ เลอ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  มันจะปิดยังไงวะ ร้องเสียงนะจ๊ะ ปิดเสียงแม่ง เอ้า อะไรวะ ถูกเฉย ด่านนี้ก็คุ้นเคยเล่นในคอมบ่อย อืมด่านนี้ก็เคย ยูมิตาฟุต <laughs> ท่านผู้ชมที่อยากเอาเป็นเฉลยก็เฉลยไปเลยนะครับเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนผมกลัวมันสิบห้านาทีสิบห้านาทีที่จะสาย ทายเสียเร็วกุญแจกุญแจ ดีนะทัน ก็ไม่มีปลาแดงมึงหรอกมีแค่กูเนี่ยแหละแดกมึง เฮ้ยได้แล้วว้าว สิบสามไม่มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เออ ฮึมพังไปแม่งก็ดี โอเคฉันจะกดไปที่ชั้นโอ้ อย่างน้อยก็ถึงชั้นสิบสาม สุดยอด เอาละครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่ากุญแจกับแมวเหมียวมันยังไม่หมดนั่นแสดงว่าผมต้องกลับไปดูตั้งแต่ด่านหนึ่งใหม่ ด่านหนึ่งบ่มีด่านสองบ่มีด่านสามบ่มีด่านสี่ อันนี้รายละเอียดเยอะค่อนข้างจะดูยากบ่มี ด่านห้าบ่มี มี มีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ <laughs> อืมมันจะไปที่ไหนได้ หัวแมวอะหาง่าย อืม บอ โอ้ยมันจะหายากอะไรขนาดนี้เนี่ย ผมก็อยากรู้ว่าถ้าหาหมดแล้วมันทำอะไรได้ มันอาจจะแบบเป็นด่านพิเศษห้าด่านอะไรนะ เออพูดถึงด่านพิเศษห้าด่านที่ผมก็เห็นนะครับ บางด่านที่มันเคลื่อนที่ก็ต้องเคลื่อนที่ไปตามมัน จิ้ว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 ปัง จิ้วจิ้ว ด่านนี้จำได้ว่าเก็บไปแล้วนี่ อืมมันหมดแล้วอ่ะ ช่างมันบอเตอร์ <laughs> อย่างน้อยผมก็รู้ว่ามันมีด่านพิเศษอยู่ด่านหนึ่งโอ้สิบสามนาที เอาละยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะครับ แค่กด subscribe ก็ละลายแล้ว โอเคนะครับ บ๊ายบาย